เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Assetto corsa นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง น้าป๊อป สามดี นะฮะ สำหรับ อี พี นี้เราก็ยังอยู่กับเจ้า Hilux Champ นั่นเองนะฮะนี่คันนี้เลยครับผม รถที่นะครับ ช่วงนี้นี่เป็นกระแสครับผมนะฮะ เป็นรถอ่าตอนเดียวครับผมแต่ว่ามีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมนะฮะนี่ ก็วันนี้น้าป๊อป สามดี ได้เอามา custom นะครับผมนะฮะ ก็ แต่งแบบกึ่ง racing ครับผมนะฮะก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับผม นะฮะตัวรถนี่มาในโทนสี เทาดำๆนะครับผมนะฮะนี่มีเกล็ดรุ้งด้วยนะฮะนี่ แล้วก็นะครับ ซุ้มล้อจะยื่นออกนะผมก็จะยื่นออกนะฮะทำให้รถแบบว่าดู เต็มขึ้นนะฮะแบบว่ามันกว้างออกข้างนะผมแล้วก็ยืดล้อออกมาข้างนอกครับ ก็มีลิ้นด้านล่างนะฮะแต่งแบบว่าสปอร์ต กึ่ง sport racing เลยทุกคนนะฮะนี่ <laughs> ฝากระโปรงก็ มีช่องด้านลงด้านบนนะฮะเปิด นะระบายความร้อนนั่นเองนะ แล้วก็มากับแม็ก เอ็ม เค ครับผม เป็นล้อแม็กที่ กำลังฮิตอยู่ช่วงนี้เหมือนกันนะครับผมนะนี่นะอืมสวยงามฮะ เดี๋ยวนี้เราก็มาวิ่งกับแมปปตทนะครับผมนะฮะ ก็จะมีรถ วิ่งด้วยนะ traffic นะครับผมนะฮะ มีไม่กี่คันนะฮะเล็กน้อยนะครับเพื่อประดับวิดีโอนะทุกคนนะฮะ <laughs> โอเคผมจะเบิ้ลเครื่องให้ดูนะฮะ เสียงเครื่องนี้ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆเครื่องเบนซินนะฮะ นี่ฮะ ขอทำการ modify เครื่องมาแล้วนะครับผมนะครับ ออกแบบสปอร์ตแบบว่า เบนซินนะฮะนี่ นี่โอ้โหออกตัวล็อกฟรีเลยฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งดูสักสองสามรอบทุกคน ว่ารถจะแรงเร็วแค่ไหนฮะนี่ เย้ย เกือบเฉียวฮะ ตั้งหลักออกตัวก่อนนะฮะ นี่ มาดูความเร็วว่าทำได้เท่าไหร่ฮะ ร้อยหกสิบแล้วทุกคน ว่ามีสองร้อยนะครับผมคันนี้ ทำไปสุดถนนก่อนนะ นี่ก็รอผู้พัฒนานะครับ ทำแมปเพิ่มให้ยาวกว่านี้นิดนึง เอ้ย โอ้โห ออกตัวไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบแล้วฮะ ได้หกเกียร์นะทุกคน ว้าวตึ้ง <laughs> ขับรถโหดมากนะฮะ ไปดูไฟแดงไฟเขียวเลยนะครับ นี่ก็สุดแมปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปที่ จุดสตาร์ทใหม่เลยนะ นี่ เนี่ยเครื่องยนต์นี้ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่นะฮะ ต้องเครื่องดีเซลสับระเบิดนะทุกคน นี่โอ้โหเกียร์สองขาดนิดนึงอะ เยอะ <laughs> โอ้โห เละฮะงานนี้ เละตุ้มเป๊ะ <laughs> โอ้โห แรงเกินไปหน่อยฮะ เดี๋ยวดูมุมมองคนขับภายในครับ ออกตัวเกียร์สองด้วยฮะ ว่าจะวิ่งเกียร์หกได้ที่ความเร็วเท่าไหร่ฮะ <laughs> ไฟแดงไฟเขียวไม่ต้องเบรกฮะทุกคน ดิบดิบ ตึ้ง เสาไฟฮะ เอ้ยไม่ใช่ต้นไม้ โอ้โห นิ่งกิ๊บเลยครับเรียบร้อยฮะโอ้โห ขับรถแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณ <laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะใครที่ชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำรถลงมาเรื่อยๆฮะ รถใหม่ๆนะครับผมนะฮะส่วนใครที่จะชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแต่งมาให้ชมนะฮะ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย